สวัสดีครับดีเจนะครับ มาถ่ายไปเช็คซ่อมตู้เย็น TOSHIBA
อ่า
อินเวอร์เตอร์2ประตูนะครับมีปัญหาเย็นน้อยนะ
อ่า
ที่กระทุ่มแบนนะ สาทรนะกระทุ่มแบน ถนนเศรษฐกิจนะครับ
อ่า
16.5 นะครับ อันนี้วัดเทอร์มิเตอร์ช่องฟิตนะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์นะ
อ่า
ดูก่อน คอมเพรสเซอร์รับประกัน10 ปีเย็นน้อยนะครับ
อืมเป็น อืมใช่ใช่เมื่อก่อนมันปื๊ดกว่านี้
กระแส 1.5 แอมป์นะ
ตัว
สูงสุดน่าจะเป็นกระแสสูงสุดนะครับ
อืม
เย็นน้อยของเสียนะครับ
อ่า
16 องศาเอง ต้องดูกระแสซื้อมา2 ปีแล้ว มีถาดน้ำด้านบน แล้วก็ด้านล่าง
มัน เขาเรียกอะไร อ่าแล้วข้อดีข้อเสียอย่างบอลถ้า กินนะดิผมถึงว่ามันกินไงอ่า
สแตนเนอร์ อ๋อนี่ มีคราบน้ำมันนะครับ
เออ
นี่นะน่าจะรั่วนะตันรั่วหรือตันนะ
เออ เพิ่งเติมไป500นะบินก็วางอยู่ข้างบ่อ
คอมเพรสเซอร์
เออ เออ
ฐานเครื่องเย็น R600A นะ
อืม
กล่องอยู่นี่มั้ง เดี๋ยวจับกระแสดูก่อนนะ
เออ
คอมเดินอยู่
อ่ามา
เจอตัวเมนบอร์ดนะครับ ก็มีมดเข้าอยู่นะ มดเข้ามาตายเต็มเลย
อ่า ตอนผมเอามาใหม่ๆมันเร่งไปทุกเกียร์
คอมเพรสเซอร์
อ่า
เดี๋ยวจับกระแสก่อนตอนนี้ไม่แน่ใจขึ้นมานะ
ครับ ให้มันจบจบ
กระแส 0.35 แอมป์นะครับ
แม็กปิดมันใช่ไหม
แอมป์น้อยนะ
อืมแล้วมันมีผลอะไรไหมพอเราปิดไปแล้ว
วาล์วบริการอย่างนี้ จะมีสายก็สั้นๆนะครับบอร์ดนี้นะ IPM อยู่นี่นะครับ
แล้ววันนั้นช่างบอลบอกว่าไอ้สต็อกเขาไม่ปิดกันเนี่ยแล้วมันมีผลอะไรไหมพอมันปิดไป
มีมด
ใช่ใช่
AC
มี สตาร์ทที่มันหัวสั่นหัวคลอน เออ
จับตรงนี้แล้วครับก็เดี๋ยวตรงนี้
อันนี้มาใหม่ ไม่อันนี้มาใหม่
คอมก็ร้อน
แต่รถมันไม่ค่อยได้ใช้ไงเรื่อง
อาจจะน้ำยามีปัญหา
หมายว่าถึงก็บอกว่ามันใช้ก็ใช้วันนี้ซื้อมาก็เปิด
ดูจากค่าน้ำมันนะครับ
ตอนที่ผมซื้อมา
ดูสังเกตง่าย
ตอนนี้ก็เปิด
อันนี้เป็นท่อเหล็กเนาะ
ไม่ได้ใช้งาน
ผมต้องเปลี่ยนทำระบบน้ำยาใหม่นะเปลี่ยนสแตนเนอร์ใหม่ เพิ่มเราสอนนี่ใหม่
อ่า อ่า
เดี๋ยวเสนอราคาลูกค้าด้วยก่อน แล้ว เก่าเนาะ
อ๋อแล้วไอ้นั่นน่ะมันทำไมน้อยลงน้อยลง ไอ้อมรเหรอสายห้าตรงหัวทาง
ถอดน้ำยาออกนะครับ
นะ
อะไรนะพี่
ใช่อมรไหมไอ้ปากทางน่ะ มันเริ่ม
น้ำยาออกแล้วนะครับ มีอยู่นิดเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ระวังตัวนี้จะเป็นเหมือนแก๊ส LPG นะครับ LPG
ทำไม
ไวไฟนะครับ
เหรอ
ใช่ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะออกมาล้างไม่ได้เนาะ นี่ตัวนี้
มันแช่น้ำไว้ทำไม
ก็ให้มันระเหยพี่
มันไม่ผุเหรอ
ก็มันมียางอยู่นี่
อะไร
มียางหุ้มอยู่
อ๋อ
ถ้ายางหุ้มหมดอายุก็จะผุไง
อ่า
ตามหลักมันต้องทำให้ถอดล้างออกมาถอดล้างได้
นะ ออกแบบให้ถอดรางได้
โอเค เดี๋ยวเตรียม
มันมีน้ำอย่างนั้นตลอดเหรอ
ต่อวาล์วใช่ใช่จะมีตลอดแต่น้ำเราตัวนี้เดี๋ยวพี่ต้องเอา ไอ้ฟองน้ำมาซับออกอ่ะให้เป็นน้ำสะอาดไง
อ่า
อันนี้มันเป็นน้ำเสีย
เอาน้ำที่อยู่ในฟิตนั่นน่ะมันละลายมันไหลลงมา
ใช่ใช่ใช่ จะไม่ค่อยดี โอเค
ตอนนั้นนะหาโอ้ยแบบมีแรงดันเกินมันโบทิ้งได้
ไม่มีเช็ควาล์วพี่โอเคครับเตรียมจะได้ตัวใหม่นะครับแล้วก็ วาล์วสวิตช์นะครับต่อตรงนี้เอาหัวสอนออกนะครับ แล้วก็ มาเชื่อมตัวนี้ต้องใช้น้ำยาประสานนะครับไอ้เหล็กกับทองแดงนะครับตัวนี้จะเป็น เหล็กชุบซิงค์นะ โอเคขอเชื่อมบักกี้ก่อน โอเคครับนี่ก็บักกี้แล้วนะครับ รอให้เย็นนะครับแล้วค่อยแวคคัม โอเคบักกี้แล้วนะครับเย็นแล้วก็ใส่วาล์วสอน ใบขันให้แน่นนะครับ อันนี้ก็ เอาน้ำซับหน่อยนะครับ จะได้เห็นทองแดงชัดๆนะครับ โอเคเดี๋ยวต่อแวคคัมแวคนะครับ จะต่อเกจนะครับสีน้ำเงินเข้าโลนะครับ โล สีเหลืองเข้าถังน้ำยานะครับของน้ำยา แล้วก็สีแดงเข้าแวคคัมนะครับ แวคคัมสัก15 นาที20 นาทีนะ ตอนนี้ก็รออย่างเดียวนะครับ เราค่อยเช็ครั่วตอนนี้เติมน้ำยาเข้าไปนะค่อยเช็ครั่วอีกที โอเคครับข้ามเสร็จแล้วก็ปิดไว้ประมาณ10 นาที15 นาทีนะ เกจไม่ตกไม่ขึ้นนะครับ เติมน้ำยานะครับ เราไปเช็ครั่วอีกทีนะครับ เติมไป20ก่อน โอเคครับก็เช็ค รอยที่เราบักกีนะครับ โอเค อันนี้ก็เติมเพิ่มต่อไปนะครับ ก็เติมเข้าไปจนกว่าจะหยุดไหลนะครับ40 psi มันตามแรงดันอยู่แล้วพี่วันพี่เสียบปลั๊กตู้เย็นนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายไม่ทัน ก็เตรียมเติมน้ำยาโอเคปิดประตูเลยพี่ประตูตู้เย็นนั่นนะ เดี๋ยววันนี้ขอเขาเสียบปลั๊กให้นะจะไม่เห็นกระแส
เดี๋ยวไม่น่า
เสียบเลยครับ เสียบแล้ว ยังไม่ขึ้นกระแสนะ ตั้ง2แอมป์ 0.05 เสียงรีเลย์ออน ไฟแดงติดนะ คอมเริ่มเดินแล้ว โอเค 0.5859 นะตอนนี้ ไฟแดงติดนะ 47 48เราเติมน้ำยาไป สับกระแส 0.98 นะฮะ เดี๋ยวดูก็0นะ0ก็ได้ เช็ครอยเชื่อมรอยอะไรอีกทีนะ โอเคครับตอนนี้แล้วมั้งไม่เกิน1แอมป์นะ แต่ถ้าเย็นก็จะลดรอบลง 17 องศาแล้ว6นะลงเรื่อยๆอยู่นะ เทสจนกว่าจะติดลบนะครับ ในด้านข้าง จะร้อนนะอุ่นๆนะครับสองฝั่งซ้ายขวานะครับ ฟอยวิ่งซ้ายขวา ร้อนเท่าๆกันนะครับซ้ายขวา TOSHIBA 15แล้วนะครับลงเรื่อยๆอยู่นะครับ รอสักพัก
ล็อกเกอร์เครื่องนึงแล้วก็ไปติดตัวเครื่องนึง
โอเคครับนี่ก็-17แล้วไอ้-1.7ไปแล้ว
ไปหลอกเขา
ลงเรื่อยๆอยู่นะครับ ติดลบก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับลงแล้ว ก็ร้อนนะครับร้อนลงเรื่อยๆนะครับ โอเค โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ในการตรวจเช็คซ่อมแอร์ตู้เย็นอินเวอร์เตอร์ก็ลงเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ 9 -2แล้วรอดูนิดนึง